สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับบังมอสโยธาครับและวันนี้นั้นผมก็จะมาสอนวิธีการถ่ายแรงแผ่นพื้นสำเร็จรูปลงคานกันนะครับ มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับคือตอนนี้ ผมก็จะโหลด แบบบ้านมาแล้วนะครับคือถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าแบบบ้านเนี่ย ที่ผมโหลดมาเนี่ยหาโหลดได้จากไหนก็สามารถกดลิงก์ใต้ description ได้เลยครับก็คือสามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเกิดโหลดมาแล้วเนี่ยไฟล์แบบบ้านนะครับก็จะมี ทั้งหมด หกสิบหกแผ่นนะครับเนี่ยครับ หรือว่าใครที่ว่าอยากจะโหลดแบบบ้านนะครับก็ดูคลิปที่ว่าผมสอนโหลดแบบบ้านฟรีก็ได้นะครับ ทีนี้นะผมก็จะสอนออกแบบผมก็มีไอเดียว่าจะออกแบบบ้านนะครับทั้งหลังนะครับของหลังนี้นะครับเป็น case study นะครับโดยในคลิปแรกนี้นั้นผมจะสอนวิธีการถ่ายแรงของแผ่นพื้นสำเร็จรูปลงคานก่อนนะครับจากบ้านหลังนี้นะครับก็ทีนี้เนี่ยเราก็มาดูที่แบบ โครงสร้างกันนะครับ ตัว แบบโครงสร้างเนี่ยวันนี้ที่ผมจะมา ถ่ายแรงเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเปิดไปที่หน้าที่ เอส ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด นะครับ แล้วก็เนี่ยครับช่วง ตรงจุดนี้นะครับ grid line ที่หนึ่ง สอง ดี ซี นะครับ ในตรงช่วงนี้ครับ ที่ผมจะมาสอนถ่ายแรงนะครับ ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวกรณีตัวอย่างวันนี้ก็จะสอนถ่ายแรงของตัวคาน บี สี่ นะครับ แล้วก็เป็นพื้นเนี่ยก็จะเป็นพื้นสำเร็จรูป ของตัว ตรงจุดนี้นะครับ โอเคครับเริ่มกันเลยครับก็ตอนก่อนอื่นเนี่ย เราก็ต้องหา น้ำหนักของตัวพื้นสำเร็จรูปตัวนี้ก่อนนะครับของพื้นตัวนี้นะครับ น้ำหนักของพื้นสำเร็จรูปตัวนี้ก่อนทั้งหมดนะครับ โอเค ก็ผมเขียนเลยครับ พื้นสำเร็จรูปนะครับ ก็จะมีน้ำหนักอะไรบ้างก็คือมี dead load dead load ของตัวแผ่นพื้น แล้วก็มาดูที่แบบขยายโครงสร้างนะครับ มาดูแบบ แผ่นที่ นะครับ เอส เจ็ด พี ศูนย์ แปด นะครับ ขยายการวางพื้นสลับรูป เอส พี นี่ครับ สังเกตว่าแผ่นพื้นสำเร็จรูปของเราเนี่ย ก็จะมี โดยปกติแล้วแผ่นพื้นนะครับจะหนาที่ห้าเซนนะครับ แล้วก็จะมีท็อปปิ้ง ตัวนี้ครับท็อปปิ้ง ก็คืออีกห้าเซนนะครับรวมทั้งหมดสิบเซน ดังนั้น dead load ของตัวแผ่นพื้นตรงนี้นะครับ ก็จะเท่ากับสิบเซนนะครับ ทีนี้กลับมาหน้าเดิมนะครับ ก็ dead load เมื่อกี้นะครับเท่ากับสิบเซน ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เมตรนะครับแล้วก็คูณด้วย ก็คือ สองพันสี่ร้อย กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็กดเครื่องคิดเลขออกมา ก็จะได้เป็น สองร้อยสี่สิบ กิโลกรัม ต่อตารางเมตรนะครับ ต่อมา ในห้องนี้ แล้วก็ดูว่าในห้องนี้เป็นห้องอะไร เนี่ยตรงนี้ครับ แล้วก็ไปดู แบบ ไปดูแบบแปลนพื้นชั้นหนึ่ง อ่านะครับเนี่ยครับ ที่ผมออกแบบเมื่อกี้คือห้องนี้นะครับ ถ่ายน้ำหนักแผ่นพื้นสำเร็จรูป ให้ลงคาน ตรงช่วงนี้ นะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าเป็น เราก็มาดูว่าเป็นห้องอะไรนะครับ คือนี้มันบอกว่าเป็นห้องนอนหนึ่งนะครับ ซึ่ง ไม่ได้ระบุว่าเป็นห้องที่ว่าต้องรับน้ำหนักบรรทุกที่เฉพาะเจาะจงนะครับ ดังนั้นเราก็ไปดูมาตรฐาน ตาม live load ตามกฎกระทรวงนะครับ เนี่ยครับเราก็พิมพ์ไปเลยครับ live load live load กฎกระทรวงครับ ก็ขึ้นมาแรกนะครับกฎกระทรวงมาที่หก เรากดเข้าไปเลย แล้วก็เลื่อนไปดู มันจะมีบอกนะครับ อ่า นี่ครับข้อที่สิบห้านะครับ หน่วยน้ำหนักบรรทุกจร สำหรับ เนี่ยครับอาคารนะครับ แล้วก็ไปดูของเรามันเป็นที่พักอาศัยใช่ไหมครับ เราเป็นที่พักอาศัยก็คือข้อที่สามนะครับที่พักอาศัย ที่พักอาศัยใช้ live load เท่าไหร่ใช้หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ ดังนั้นในห้องเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับเป็น live load อ่าแล้วก็มาคำนวณต่อ นะครับมาเปิดที่หน้าแบบแปลนคานเหมือนเดิมครับก็คำนวณต่อ ก็ live load จะเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัม ต่อตารางเมตรนะครับ แล้วก็ทีนี้ เราก็มาดูต่อ เมื่อกี้ เราก็มาดูต่อว่าตัวห้อง นอนเนี่ยเป็นพื้นอะไรนะครับ ห้องนอนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเป็นพื้นชนิดสอง เราก็มาดู ในตัวรายการประกอบแบบ นี่ครับ พื้นสองคือพื้นปูไม้ปาเก้นะครับ แล้วก็เราไปหาดูว่าพื้นปูไม้ปาเก้เนี่ย แล้วเราก็ search คำว่า live load น้ำหนักพื้นปูไม้ปาเก้นะครับ นะครับ อันแรกนะครับ น้ำหนักของพื้นชนิดต่างๆนี่ก็เป็นน้ำหนัก ปาเก้ไม้นะครับเห็นไหมครับ มันก็ประมาณสิบสี่ กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ ก็สิบสี่กิโลกรัมต่อตารางเมตร แต่ทีเนี้ย เวลาผมออกแบบเนี่ย ผมก็จะตีเผื่อไปว่าเผื่อเจ้าของบ้านเปลี่ยนใจ พื้นเป็นปูกระเบื้องหรืออื่นๆ ผมก็จะ ใช้โหลดอยู่ที่ ถ้าเป็นของกระเบื้องนะครับ ผมก็จะมองไปเลยว่าน้ำหนักกระเบื้องเนี่ย น้ำหนักกระเบื้อง รวมปูนทรายนะครับ จะเท่ากับ ห้าสิบกิโลกรัมต่อตารางเมตร ตอนนี้ผมจะเผื่อไปเลยนะครับ เผื่อบางทีเจ้าของบ้านเปลี่ยนใจเป็นกระเบื้องอย่างอื่นนะครับ เผื่อจะเป็นปูกระเบื้องลามิเนตอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เราก็ทำการ รวมน้ำหนักนะครับ รวมน้ำหนัก ก็จะได้เป็น น้ำหนักของพื้นสำเร็จรูปนะครับ ก็จะเป็น สองร้อยสี่สิบ กิโลกรัม ต่อตารางเมตร บวกกับไลโหลดคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ แล้วก็บวกกับ หนักปูนทราย ห้าสิบ กิโลกรัมต่อ ตารางเมตร นะครับ รวมกันแล้วก็จะกลายเป็น สี่ร้อยสี่สิบ กิโลกรัมต่อตารางเมตร ทีนี้เราก็ได้น้ำหนักรวมลงมาแล้วนะครับ ต่อมา เราก็จะทำการ ถ่าย แรง จากพื้นนะครับ ลงคาน คือการที่จะถ่ายแรงจากพื้นลงคานเนี่ย เราต้องเข้าใจบริบทก่อนว่าน้ำหนักที่ลงคานเนี่ยมีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายให้เห็นภาพตรงนี้ครับ คือการที่ คานหนึ่งตัวเนี่ย จะมี พื้นสำเร็จรูปมาลงเนี่ยเนี่ยถ้าเหมือนถ้าเหมือนของตัวเคสนี้ใช่ไหมครับ คือมันจะมี มันจะมีพื้นฝั่งนี้ฝั่งเดียว นะครับ ฝั่งนี้จะไม่มี ดังนั้น มันก็จะออกมาเป็นรูปอย่างนี้ครับ ก็คือจะเป็นคานใช่ไหมครับ แล้วก็มีแผ่นพื้น มีปูนทราย แล้วก็ มีเป็นผนังขึ้นไป เท่ากับว่าน้ำหนักที่กระทำเนี่ยจะมีน้ำหนักของตัวผนัง น้ำหนักของตัวคานมันเอง แล้วก็น้ำหนักของแผ่นพื้นนะครับ ที่ลงบนคาน กับน้ำหนักจะมีอยู่สามตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ แต่ทีนี้ สมมติ สมมติว่าเรามองคานตัวนี้นะครับ มันจะมีน้ำหนักของพื้นฝั่งนี้ พื้นฝั่งนี้ แล้วก็พื้นฝั่งนี้มากระทำครับ เราสังเกตด้วยครับว่าเวลาแผ่นพื้นสำเร็จรูปเนี่ย ให้ดูลูกศรนะครับ ลูกศรไปทางไหนก็น้ำหนักลงทางนั้นครับ อ่า ยกตัวอย่างเช่น สมมุติ สมมุติ ถ้าเรามองนะครับ เนี่ย ลูกศรชี้ไปฝั่งนี้กับฝั่งนี้ใช่ไหมครับ แสดงว่าน้ำหนักอาจจะลงคานเบอร์นี้ กับคานเบอร์นี้ครับ เบอร์นี้จะไม่ได้รับ จะไม่ได้รับน้ำหนักของแผ่นพื้นสำเร็จรูป แต่ก็ยังมีน้ำหนักของตัวมันเองอยู่ แล้วก็น้ำหนักของผนังนะครับ อ่าทีนี้ถ้าเกิดเป็นคานเบอร์นี้ครับ ถ้าเกิดเรามองภาพตัดน้ำหนักที่กระทำจะเป็นยังไง ก็อยู่ในลักษณะนี้ครับ สมมตินี่เป็นคานนะครับ นี่ก็เป็นแผ่นพื้น นี่ก็เป็นแผ่นพื้นนะครับ แล้วก็มี แล้วก็มีท็อปปิ้งนะครับ แล้วก็มีผนัง สังเกตว่าไหมครับ จะมีน้ำหนักของตัวคานเอง ของตัวผนัง แล้วก็ของตัวแผ่นพื้นฝั่งซ้าย และตัวแผ่นพื้นฝั่งขวาครับ เห็นไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมครับ มีโหลดกระทำสี่จุด ของตัวที่ลงคานนะครับ ถ้าเป็นแผ่นพื้นสำเร็จรูป ถ้าเกิดว่ามีสองฝั่งนะ แต่ถ้ามีฝั่งเดียวเห็นไหมครับ จะมีหนึ่ง สอง สาม มีสามจุด ซึ่งในเคสเนี้ย ถ้าสังเกตดีๆก็คือจะมี เท่ากับว่าจะมีของน้ำหนักแผ่นพื้นก็คือหนึ่ง ของผนังใช่ไหมครับ สอง แล้วก็ของคานเนี่ยสาม ก็คือจะเป็นนี้ มีของแผ่นพื้น แล้วของผนังใช่ไหมครับ จะมีผนัง มีคาน แล้วก็มีพื้น มีสามอย่าง ทีนี้กลายเป็นว่าเราก็ต้องหาน้ำหนักที่ลงคานทั้งหมดสามตัวนั่นเองครับ อ่า นี้เราหาได้แล้วนะครับ คืออันแรกก็คือหนึ่ง คือเป็นน้ำหนักของพื้นสำเร็จรูป ทีนี้เราต้องการถ่ายแรงของพื้นสำเร็จรูปเนี่ยลงในคาน เราก็ต้องเข้าใจตรงจุดนี้ก่อนว่า แผ่นพื้นสำเร็จรูปเนี่ย น้ำหนักเวลามันกระทำนะครับ ผมวาดภาพตัดให้ดู ลักษณะนี้ครับ บนนี้เป็นคานนะครับ เป็นคาน แผ่นพื้นเวลาวาง วางนี้ครับ นะครับ วางนี้ น้ำหนักมันจะแบ่งไปอย่างละครึ่งที่ลงในคานนะครับ เท่ากับว่าฝั่งนี้ครึ่งหนึ่งที่ลงฝั่งคานเบอร์ซ้าย อีกครึ่งก็ลงคานเบอร์ขวานะครับ ดังนั้น เวลาเราจะคิดน้ำหนักกระทำของตัวแผ่นพื้นตัวนี้ จะกลายเป็นเราต้องแบ่งครึ่ง แล้วก็น้ำหนักก็จะกระทำอย่างละครึ่งนะครับ ตามลูกศรตัวนี้เห็นไหมครับ นี่ครับ อย่างละครึ่ง ฝั่งนี้ก็ลงอีกครึ่งหนึ่ง ทีนี้เรามาดูว่าเราต้องการถ่ายน้ำหนักของตัวให้มาลงคาน บี สี่ ใช่ไหมครับ การมาลงคาน บี สี่ เนี่ยเท่ากับว่าเราก็จะมีน้ำหนักของแผ่นพื้นเนี่ย จาก สี่ เมตรเนี่ยก็จะเหลือ สอง เมตร ครึ่งหนึ่งมากระทำฝั่งนี้ ก็จะกลายเป็นถ่ายน้ำหนักจากพื้นลงคานเท่ากับเมื่อกี้เท่าไหร่ครับ ที่เราหามาแล้วน้ำหนักรวมของตัวแผ่นพื้นคือ สี่ร้อยสี่สิบ กิโลกรัมต่อตารางเมตร ก็จะกลายเป็น สี่ร้อยสี่สิบ กิโลกรัมต่อตารางเมตร คูณกับระยะครึ่งหนึ่งของตัวแผ่นพื้นนะครับ ก็คือ สอง เมตร ก็จะได้เป็น แปดร้อยแปดสิบ กิโลกรัมต่อเมตร ครับทีนี้ครับพอเราได้น้ำหนักของตัว ที่เราถ่ายแรงจากพื้นลงคานแล้วนะครับ ก็คือที่ แปดร้อยแปดสิบ กิโลกรัมต่อเมตรนะครับ ดังนั้นเนี่ย เห็นไหมครับ เราก็มาดูรูปนี้ ก็คือเราหาน้ำหนักอันหนึ่งได้แล้ว ก็คือของของแผ่นพื้นนะครับ ที่จะลงคานเราหาได้แล้ว ทีนี้ต่อมาเราก็ต้องมาหาน้ำหนักของตัวผนัง ก็ อันนี้อันแรกได้แล้วนะครับ สอง ก็คือน้ำหนักที่ลงคานก็คือน้ำหนักผนัง น้ำหนักผนังนะครับ ทีนี้น้ำหนักผนังเนี่ย เราก็ต้องมาดูต่อว่าผนังเราเนี่ยสูงเท่าไหร่ นะครับ เราก็ต้องมาดู แบบแปลนตัว ภาพตัดนะครับ หรือว่าภาพด้านก็ได้ เราก็จะดูที่ระดับพื้นชั้นหนึ่ง ถึงระดับหลังคานะครับ อันนี้คือคิดแบบคร่าวๆ หรือถ้าคิดให้ละเอียด ก็ให้มาดูตัวของ ภาพตัดนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีระดับของ ของตัวระดับฝ้าอยู่นะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ ผนังบางช่วงจะอยู่ใต้คาน แต่ว่าทีเนี้ยเวลาผมออกแบบเนี่ย ผมก็จะออกแบบโดยใช้รูปด้านตัวนี้ไปเลยครับ ก็คือระดับของพื้นชั้นหนึ่งถึงระดับหลังคาเนี่ยครับ ผมจะเผื่อไปหน่อยใช้ตัวนี้ไปเลยก็คือ จะเป็นผนังสูง สามจุดหนึ่งห้า นะครับ ก็จะกลายเป็น น้ำหนักผนังเท่ากับ ความสูงก็คือ สามจุด หนึ่งห้า เมตร ทีนี้เราก็ต้องมาดูต่อว่าผนังเราเนี่ยเป็นผนังอะไรนะครับ แล้วก็มาดูที่ บี สี่ ตรง บี สี่ ก็คือห้องนอนเมื่อกี้ใช่ไหมครับ เราก็ไปดูแบบแปลน รูป แปลนพื้นใหม่ แล้วก็มาดูว่าเป็น อะไร อ่ะ เราก็ดู เขาบอกว่าเป็นผนังหนึ่ง นะครับ เป็นผนังหนึ่ง ผนังหนึ่ง เราก็ไปดูรายการประกอบแบบ รายการประกอบแบบของเรา เราก็ไปดู อ่ะ ผนังหนึ่งเป็นผนังอะไรครับ ก่ออิฐ ฉาบปูนเรียบนะครับ ผนังก่ออิฐเนี่ย เราก็ต้องไปดูในน้ำหนักบรรทุก เดดโหลด นะครับ น้ำหนักบรรทุกคงที่ว่าเป็นผนังก่ออิฐเนี่ย น้ำหนักเท่าไหร่ สังเกตว่าถ้าเกิดเรามาดูในตัวน้ำหนักบรรทุกคงที่ของวัสดุเนี่ย จะมีน้ำหนัก เห็นไหมครับ มีผนังอิฐบล็อก ผนังอิฐมอญ ผนังอิฐบล็อกมวลเบา น้ำหนักจะไม่เท่ากันนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดเขา มาในแบบเห็นไหมครับ เขาบอกว่าเป็นผนังก่ออิฐธรรมดาใช่ไหมครับ ผนังทั่วไป เขาไม่ได้ระบุอะไรมาก ผมก็จะ ใช้เป็นผนัง อ่า อิฐมอญไปเลยนะครับ เผื่อน้ำหนักไปหน่อยก็คือใช้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัม ต่อตารางเมตรนะครับ ใช้ตัวนี้ไปเลยครับ ก็ผมก็จะเอาไปคำนวณ ต่อ ในหน้าเมื่อกี้ ก็เราก็จะได้น้ำหนักผนังออกมาก็คือความสูง ของผนัง สามจุดหนึ่งห้า คูณด้วยน้ำหนักนะครับ น้ำหนักของตัว วัสดุ ของผนังก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัมต่อตารางเมตร กดเครื่องคิดเลขออกมาแล้วก็จะได้เป็น ห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิโลกรัม ต่อเมตรนะครับ ทีนี้พอได้ น้ำหนักของตัวผนังออกมาแล้วนะครับ เราก็มาดูต่อว่า เรายังเหลืออะไรอีกนะครับ เราก็จะยังเหลือในส่วนของอันที่สามก็คือน้ำหนักของคานนะครับ เห็นไหมครับเราหาได้แล้ว อันแรกคือน้ำหนักของ แผ่นพื้นนะครับ นี่น้ำหนักแผ่นพื้นสำเร็จรูป ที่ถ่ายลงคานนะครับ หาได้แล้ว ต่อมาคือหาน้ำหนักของผนังเมื่อกี้นะครับ หาได้แล้ว ต่อไปก็จะเป็นน้ำหนักของตัวคานเองของตัวมันเอง ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะรู้ได้ไง ว่าคานเนี่ยจะ ขนาดกว้างลึกเท่าไหร่โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าคานเนี่ยกว้างลึกเท่าไหร่ เราก็จะสมมุติไปก่อน แต่ว่าจริงๆเราต้องไปคำนวณออกแบบอีกทีนะครับ เพื่อให้ได้ขนาดที่เหมาะสม แต่นี้คือถ้าเกิดสมมุติช่วงสเปนเนี่ยเห็นไหมครับ ช่วงคานตัวนี้นะครับ ช่วงคานตัวนี้มันยาวสี่เมตรใช่ไหมครับ ก็จะสมมุติให้ลึกให้คานตัวนี้ลึกไปก่อน สี่เมตร ให้ลึกไปก่อนสี่สิบเซน นะครับ แล้วก็หน้ากว้างก็คือ ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ แต่ทีเนี้ยในในตัวแบบตัวเนี้ยมันก็มีรายละเอียดมาแล้วนะครับ ว่าคาน บี สี่ นะครับ มีขนาดกว้างยาวอะไรเราก็ไปดู ไหมครับ สี่สิบ ยี่สิบ แต่ทีนี้เราจะไปออกแบบขนาดคานแล้วก็ใส่เหล็กอีกทีหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปสอนอีกทีหนึ่งแต่นี่คือ สอนถ่ายแรงก่อน ทีนี้เนี่ยพอเราได้อ่าสมมุติขนาดของคานแล้วนะครับ ก็คือเป็นขนาด ยี่สิบคูณสี่สิบ ใช่ไหมครับ แล้วก็เอาตัวอันที่สามคือน้ำหนักคานนะครับ ก็คือขนาดคานที่เราสมมุติก็คือ ยี่สิบ คูณสี่สิบ นะครับ ก็คือ ยี่สิบ หน้ากว้าง ยี่สิบ เซน ก็คือ ศูนย์จุดสองศูนย์ เมตรนะครับ ใส่หน่วยไปด้วย คูณ ศูนย์จุด สี่ศูนย์ เมตร แล้วก็ คูณด้วย ครับ สองพันสี่ร้อย กิโลกรัม ต่อลูกบาศก์เมตร กดเครื่องคิดเลขออกมาแล้ว ก็จะได้เป็นเท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลกรัมต่อเมตร นะครับ ทีนี้อ่าเรามาดูเราได้อะไรแล้วบ้างครบยัง ที่เราต้องการคือมีน้ำหนักของแผ่นพื้น น้ำหนักของผนัง น้ำหนักของคาน เห็นไหมครับ แล้วก็ได้ครบแล้ว เราก็มาดูมีน้ำหนักของแผ่นพื้นสำเร็จรูป น้ำหนักของผนัง น้ำหนักของคาน ทีนี้เราก็ต้องรวมเอาน้ำหนักทั้งหมดเนี่ยมารวมกันนะครับ แล้วก็ คิดเลย รวม น้ำหนัก เท่ากับ อันแรกคือเท่าไหร่ครับ แปดร้อยแปดสิบ ก็แปดร้อย แปดสิบ กิโลกรัมต่อเมตร เอาเรารวมน้ำหนักเลยนะครับ ก็คือแปดร้อยแปดสิบกิโลกรัมต่อเมตร บวกกับน้ำหนักผนัง ที่หามาแล้วคือห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิโลกรัมต่อเมตร แล้วก็บวกกับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลกรัมต่อเมตร พอกดเครื่องคิดเลขออกมาแล้วนะครับ มีอะไรมั่ง เมื่อกี้แปดร้อยแปดสิบ ห้าหกเจ็ด หนึ่งเก้าสอง กดเครื่องคิดเลขออกมาได้เป็น หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเก้า กิโลกรัม ต่อเมตรนะครับ พอได้ออกมาทั้งหมดแล้วเนี่ย เราก็จะทำการ ถ่ายหา shear แล้วก็หาโมเมนต์นะครับ แล้วก็เอาค่า shear กับโมเมนต์เนี่ยไปดีไซน์คานต่อไป เดี๋ยวผมวาดรูป ตัวคาน นี่น้ำหนักกระทำนะครับ สมมติคานเป็นแบบ Simple Beam นะครับ แล้วก็น้ำหนักกระทำก็คือโอเมก้าคือตัวนี้ ก็คือน้ำหนักรวมเมื่อกี้นั่นเองครับ ก็จะเท่ากับ หนึ่งหกสามเก้า กิโลกรัม ต่อเมตรนะครับ ทีนี้ เราจะรู้ได้ไงว่าตัวคานเนี่ยมันยาวเท่าไหร่นะครับ ตัวคานเนี่ยเราจะใช้ตัวคานตัวนี้นะครับ ก็คือน้ำหนักเนี่ยมันถ่ายลงฝั่งนี้ถูกไหมครับ เนี่ยถ่ายลงฝั่งนี้ น้ำหนักเนี่ยมันถ่ายลงฝั่งนี้ เนี่ยถ่ายลงฝั่งนี้ ดังนั้นช่วง span ตรงนี้ ก็จะเป็นช่วง span support ตรงจุดนี้ ก็คือใช้เป็นสี่เมตรของตัวนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น ช่วง span ของคานคือสี่เมตร นะครับ ทีนี้เรามาลองดูกราฟเบื้องต้นเป็น simple beam เนี่ยครับ กราฟเนี่ย shear ใช่ไหมครับ ก็คือมี reaction ขึ้น แล้วก็ตรงกลางเนี่ย shear เป็นศูนย์ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบวก นี่จะเป็นลบ ส่วนของโมเมนต์เนี่ย โมเมนต์เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเป็นศูนย์ เป็นศูนย์ตรงกลางจุดสูงสุด นี่ครับของโมเมนต์ ก็เป็นบวก เป็น simple beam นะครับ ทีนี้เราก็จะทำการหาหา shear นะครับ หา shear ของตัวนี้ก่อน แล้วก็หาโมเมนต์ หา shear ของที่กระทำกับตัวคาน บี สี่ เนี่ย ก็ shear หรือแรงเฉือนเนี่ยก็จะมีสูตรก็คือโอเมก้า L ส่วนสองนะครับ ถ้าเป็นคาน simple beam นะครับ โอเมก้า L ส่วนสองก็จะเท่ากับ หนึ่งหกสามเก้านะครับ เมื่อกี้เนี่ยหนึ่งหกสามเก้า คูณหนึ่งหกสามเก้าอ่ะหน่วยไปด้วยกิโลกรัมต่อเมตร คูณด้วยช่วง span คือสี่เมตร นะครับ หารด้วยสองกดเครื่องคิดเลขออกมาตัดหน่วย ก็จะกลายเป็น สามพันสองร้อยหกสิบสอง กิโลกรัม อ่านี่เราได้ shear แล้วครับ ต่อมาโมเมนต์ โมเมนต์ของเราก็คือสูตรโอเมก้า L กำลังสองส่วนแปด จะเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเก้า กิโลกรัมต่อเมตร คูณด้วย L คือสี่เมตร นี่ L คือตัวนี้นะครับ L เท่ากับสี่เมตร L กำลังสอง ใส่หน่วยด้วย ส่วนแปด กดเครื่องคิดเลขตัดหน่วยออกมาได้เป็น สามพันสองร้อยหกสิบสอง กิโลกรัมเมตร เห็นไหมครับ ก็เพราะฉะนั้น ตัวคาน บี สี่ นะครับ จะมี shear shear เท่ากับ สามสองหกสอง กิโลกรัม และมีโมเมนต์ เท่ากับ สามสองหกสอง กิโลกรัมเมตร นะครับ ทีนี้เราก็เอาตัว ทั้ง shear และโมเมนต์ไปออกแบบ คาน หาขนาด หา ปริมาณเหล็ก เสริมต่อไปนะครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะทำสอนการออกแบบคานต่อไปนะครับ อาจจะสอนทั้งการคิดมือ แล้วก็อาจจะสอนทั้งการใช้โปรแกรม Excel นะครับ โปรแกรม Excel ก็อาจจะเป็นโปรแกรม Excel ที่โหลดฟรีได้จากในตัวเว็บทั่วไปนะครับ นี่นะครับก็เป็นพื้นฐานสำคัญนะครับในการออกแบบว่าถ้าเกิดเราถ่ายแรงถูกเนี่ย เราก็จะสามารถเอาตัวงานเนี้ยไปประยุกต์ใช้ได้เยอะมากเลยครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของการถ่ายแรงนะครับของแผ่นพื้นสำเร็จรูปนะครับ ถ้าเกิดเป็นแผ่นพื้น one way หรือพื้นรองหลายที่เนี่ยก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าเป็นพื้น one way ก็อีกแบบหนึ่งพื้น two way ก็อีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวว่างผมจะทำคลิปสอนอีกทีนึงนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าใครอยากให้ทำคลิปแนวไหนหรือคลิปเรื่องอะไรก็สามารถบอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยทำคลิปสอนครับ สำหรับวันนี้นั้นขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ